ได้ครับ
Yeah, thank you.
ขอบคุณครับแต่เราจะทากันเลยจริงๆใช่ไหม
Yeah.
อืม
Yeah.
อืม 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 อืม
Oh.
อันนี้สามารถทาบน พอแล้วอันนี้สามารถทาบนเครื่องสำอางได้ด้วยเลยนะคือจะทำให้ผิวหน้าของเพื่อนเนี่ยกระจ่งสวยมากขึ้น
Oh.
อืม
Charlie.
อ่ะเมื่อกี้กามินใช้สูตรไหนนะคะโชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
อันไหนนะที่เมื่อกี้เขาหยิบลืมละ
Snail.
สีขาว
เนี่ย ว่าแนว นี้ snail ใช่ไหม snail
Wow, good, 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 good.
อ้าวสีขาวผิดอันเป็นออร่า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  primer
Yeah. Now, 참, 참,
ช่ำๆคืออะไรพี่
참, 참.
ฉ่ำๆไงฉ่ำ
อ๋อ เราก็นึกว่า
ไม่ใช่เกาหลีภาษาโอ้
You. Oh, good. Here, here, here. Sorry.
Yeah.
Here, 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 here.
ดูจากมือที่เขาจับทั้งหลังคอผมนะครับพวกคุณคิดว่าจะรอดหรือเปล่าล่ะ
Good, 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 good.
นี่ให้เห็นเลยนะว่าแบบว่าหน้าผมเนี่ยรู้สึกฉ่ำๆขึ้นเลยนะฮะ
참, 참.
แต่ว่าที่ตัวก็ทาได้ด้วยวันนี้อยากมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยคืออย่างตัว body ที่ว่าสามารถทาที่ตัวได้ตัวนี้เนี่ยช่วยหลายอย่างมากผมจะบอกให้ว่าตัวนี้คือกันน้ำด้วยนะครับผม body primer ตัวนี้คือดีมาก อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
Here.
ทาให้เพื่อนๆขออนุญาตทาให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับผม
Yeah, black body. Yeah,
เนี่ยไม่ต้องเขินนะผมมา
yeah, thank you. Okay, ค่ะ
ตัวนี้นี่คือเราอาจจะทาเยอะไปนะครับขออนุญาตนะผม
Yeah.
นี่วัดเลยนี่
응.
สองแขนเลย ขอโทษนะครับผมเพื่อนๆอย่าอิจฉานะครับ เยอะไป <laughs> เยอะไปขอหน่อยเยอะไป เยอะไป
No, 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 no. ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้ไม่ขาวก็ ไม่นี่นะ
I can, I can.
โอเค
Okay.
นี่เดี๋ยวเราจะวัดให้เพื่อนๆฟังเลย
와. 오, wow, soft.
ขออนุญาตเปิดเพลงสบายๆหอมแก้ม
หอมมาก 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 와우.
หยอกหยอกหยอก
아, 이거 진짜 좋다. 진짜 찡찡 찡찡.
หอมไหมพี่แน็กดมหน่อย
หอมครับ
보여요? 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 보입니까?
เห็นไหมคะ
Can make up?
เห็น
Can make up?
เดี๋ยวหลับตาแล้วคิด
No? No. Really, really 찡찡.
เนี่ย
Yeah.
ไม่ส่งนะ
ผิวเขา กระมันห้ามพูดเราพูดว่าอะไรดีวะกระจงกระจงกระจง
หอมมาก หอมมาก
กระจงสวย
กระจงสวยอยู่แล้วนะครับยิ่งทาเข้าไปนี่คือยิ่งกระจงสวยอีกมากมายผิวผมเนี่ยก็คือต่างเลยนะเพื่อนถ้าเพื่อนเห็นนะ
You here?
ที่สำคัญเนี่ยผมจะบอกให้ย่า
Here? Wow, wow.
คือตัวนี้
Different, different. Good.
ดีมากอีกเรื่องคือไม่เป็นคราบด้วยนะครับตัวนี้คือไม่ติดเสื้อไม่เลอะเสื้อแล้วก็ทนนานด้วยที่สำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบำรุงผิวด้วยนะครับผมกันน้ำกันเหงื่อ
กันน้ำ
กันเหงื่อ
กันเหงื่อ กังนัว
โง่
กังนัว
เก่งมาก
เก่งมากเก่งจังเลย
ย่าว้าว
ว้า
นี่ อีก1 เดือนนะครับเราจะไม่สามารถนินทาอะไรเขาได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเข้าใจหมดแล้วเข้าใจ
เข้าใจ Yeah.
อยากรู้ไหมว่ามันกันน้ำได้จริงไหมเดี๋ยวจะ
เขานี่
Yeah.
กันน้ำภาษาเกาหลีเลยนะครับ
Really จริงๆ
waterproof ไปเลยโอเค อันนี้นะครับเราจะมาโชว์ว่า กันน้ำกันเหงื่อ
ว้า
ดีขนาดไหน
ว
Bright, bright.
ว้าว
เทบอกเทบอก
대박 สุดยอด
อืม
สุดยอดอ่า you อ่า
ที่ให้ดูคือให้ดู
no ไม่ใช่ no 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 no
พูดเยอะคอแห้ง
น้ำก๊อก
น้ำก๊อกไม่เป็นไร อย่าน้ำชักโครกพอ ต่อ มา ตัวนี้
Yeah, okay.
คือดีมาก
Okay. เอ๊ะ โอ้
ว้าว
ว้าว
โอ้
ว้าวดีมากเลยดูดิยังดีอยู่เลย
Good, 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 good.
ใครอะใครมาแล้วโอ้บอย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 
Boy, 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 boy.
บอยมา
<laughs> Hi. Good? Good?
สวยมาก ดู
Good, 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 good. 와.
ใจหายใจคว่ำนะครับผม
하얘졌어. 하얘졌어.
คิดถึงทุกคนมาก you say first ถ้า you คิดถึงเพื่อนๆจัง
คิดถึงเพื่อนๆจัง
ขอ
แสงมืด
ค่ะเอาเข้ามาใกล้ๆหน่อย
อ่า
เพิ่มสุดแล้วนะหน้าจอเนี่ย สินค้าตัวนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่าคือผลิตที่เกาหลีด้วยนะครับ อ้าวไม่มีใครฟังกูเลยไม่มีใครฟังฉันเลยผลิตที่เกาหลี
ถูกต้องค่ะ Made in Korea
และก็เป็นคนเกาหลีมาขายด้วยวันนี้
ใช่
ทำไมวันนี้ไฟมันมืดจังเลย อะไรนะ
อะไรนะ
เอาสีขาวนี่มาเพิ่มเลยนี่ อันนี้ก็สว่างเงาแวบเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย กามิน
Yeah.
วันนี้
วันนี้
มีความสุขไหม
มีความสุขมีความสุข วันนี้
happy ไหม
happy happy มากๆ
happy เพราะอะไร Curve
happy เอ๊ะ
the curve
because you
君のとぬんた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 てたんたてと
고마워. Good, good. พูดไม่ออกเลยอ่ะ
เออ
Today you happy?
Happy.
Curve.
Primer.
โอเคโอเค What
Snail, snail cream,
Nail primer คือตัวนี้ผมจะ บอกให้ว่าเป็นตัวที่ใช้ทาผิวหน้าได้เลยนะครับ
snail primer.
ตัวนี้ก็คือทาบนสามารถทาบนผิวหน้าเพื่อนๆได้เลย
ผิว ผิวผิวผิว
ผิว
or ผิว possible. Yeah, all ผิว
Korean say
피부 피부
people
피부 Thai say ผิว
ผิว
ผิวผิว Korea say 피부
พี่บู พี่บูอันนี้ถือว่าเป็นสอน
피 부 피 부 피부 피 부 all type
เพื่อนๆได้ เรียนรู้ภาษาเกาหลีกันด้วยผิวไทยผิว Korea
피부
พี่บู
made in Korea made in Korea
Made in Korea yeah
โอ้
yeah
แล้วก็เป็นคน Korea มานั่งขายด้วย
made in Korea me
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารักมากดูดิ
จริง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  좋다 จริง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  좋다 좋다가 뭐죠?
ดีมาก
ดีไหมดีไหม
ดีมาก
ดีมากดีมาก 아 좋아 ดีมาก จริงจริง ดีมาก You know?
ตะกร้าสามหมดจ้า
You know? 저도 이거 사용하고 있어요.
ฉันก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ฉันก็ใช้
ใช้อยู่
ฉันก็ใช้อยู่
ฉันก็ใช้อยู่
Yeah, me.
มีคนบอกว่าใช้ดีมาก
อ๋อ
Korea.
เนี่ย
ขอคนที่เคยใช้จริงๆด้วยนะมายืนยันได้เลยนะครับผมว่าตัวนี้คือทาแล้วเนี่ยอย่างตัวที่เป็น body เนี่ย primer คือตัวนี้เนี่ยคือ
primer หมด
ทาแล้วก็กันน้ำด้วยนะคือทาแล้วแบบว่าผิวเนี่ยจะดูกระจง
กระจงสวย
สวยขึ้นทันทีเลยในข้างหนึ่งนะฮะถ้าเพื่อนๆทาข้างเดียวแต่ถ้าทาสองข้างก็คือเนี่ย
หัวต้วม
Crazy, crazy.
แล้วคือผิวก็ขาวอยู่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตทาให้อีกทีนะครับผมนิดนึง
Thank you. 나랑 나랑 나랑.
น่ารัก
You. ขอบคุณค่ะ
Today you happy because I'm
Because primer.
อ้าว I'm Mia
Yeah. Me. Me. You.
because
ทำไมต้องลืมปัดให้
Charlie no <laughs>
Yeah. <laughs>
เราปิดไฟไลฟ์ไปเลยดีกว่า
หรือว่ามันเป็นเพราะแสง
ทำไมอยู่ดีมันมืดนะ